บริษัทฮิรันเอสเสวีกรุ๊ปจำกัด เราคือผู้นำด้านการผลิตและติดตั้งถังไฟเบอร์กลาสที่คุณภาพดีมีมาตรฐาน เราไม่เคยหยุดให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์กลาสทุกชนิดมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอด โดยใช้วิศวกรและช่างเทคนิคที่มีประสบการณ์ เพื่อให้ตรงต่อความต้องการของลูกค้า ด้วยประสบการณ์ด้านการดำเนินงานมากว่า 30 ปีในด้านนี้ สามารถเป็นเครื่องการันตีได้ว่า บริษัทของเราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเสมอมา เพราะสิ่งที่เรายึดมั่นมาโดยตลอดในการดำเนินงานคือ มาตรฐาน คุณภาพ และความสามารถในการผลิต ด้วยประสบการณ์กว่า 30 ปี ในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตที่ได้มาตรฐานสากล เราจึงมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด และเป็นประโยชน์สูงสุดต่อลูกค้าของเรา บริษัทมีความยินดีที่จะออกแบบถังแบบต่างๆ ให้กับลูกค้า เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตถังน้ำและถังบำบัดน้ำเสียไฟเบอร์กลาส ที่สามารถให้คำแนะนำให้คำปรึกษา และแก้ปัญหาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าได้ในทุกขั้นตอน ในส่วนของการผลิตตัวถัง เราใช้ระบบ filament winding ในการผลิตตัวถังทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความแข็งแรง ทนทาน สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน นอกจากนี้แล้ว เรายังใส่ใจในส่วนประกอบต่างๆของถังทุกชิ้น ด้วยการทำอย่างประณีตที่สุด เพราะเราทราบดีว่างานบางชนิดไม่สามารถใช้เครื่องจักรหรือเทคโนโลยีใดมาทดแทนฝีมือจากมืออาชีพได้ โดยเฉพาะในส่วนของการประกอบที่จะต้องใช้ความละเอียดอ่อน ความใส่ใจ และความเชี่ยวชาญเฉพาะทางโดยแท้ บริษัทของเราจึงได้การรับรองโดยมาตรฐานอุตสาหกรรม มาตรฐานคุณภาพ ISO 9001 และมาตรฐาน Green Factory ที่นอกจากเราจะให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมแล้ว เรายังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในโรงงานอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ที่ออกจากโรงงานของเราได้รับการทดสอบและตรวจสอบคุณภาพเป็นอย่างดีทุกชิ้น เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีการรั่วซึมหรือทรุดตัวของถัง สิ่งที่เราไม่สามารถละเลยได้ และต้องคำนึงถึงทุกครั้ง คือการขนส่งและติดตั้ง เราใช้ทีมช่างผู้ชำนาญการในการดูแลการขนส่ง ตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงหน้างาน เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะได้รับการขนส่งและติดตั้งอย่างถูกต้อง ตรงตามมาตรฐานสากล เพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าที่ไว้วางใจและเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เพราะเราเชื่อว่าลูกค้าของเราพึงพอใจกับคุณภาพที่ดีในราคาที่เหมาะสมเสมอ หากลูกค้ามีความสนใจในผลิตภัณฑ์และบริการของเรา โปรดติดต่อเราเพื่อขอคำแนะนำข้อมูล และข้อมูลจำเพาะของผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ ในชั่วโมงการทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา บริษัทฮิรันเอสเสวีกรุ๊ปจำกัด ตั้งอยู่ที่ 50/3 หมู่ 9 ตำบลทับหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม อยู่ห่างจากตัวเมืองนครปฐมประมาณ 10 กิโลเมตร ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 321 สายนครปฐมสุพรรณบุรี โทรศัพท์ 034 291 541 หรือช่องทางออนไลน์ได้ที่ www.thaicomposite.com หรือ Facebook Fanpage ฮิรันเอสเสวีเป็นภาษาอังกฤษได้เลย